สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรคณพรม วันนี้จะมารายงานสภาพอากาศของวันอังคารที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ หก สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ทิศทางลม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเป็นการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ทิศทางลม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ และระมัดระวังภัยที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน